แลนด์มาร์คของภูเก็ตมันเหมือน
ปากบึกกระเบ้า
ต่างประเทศ
รู้สึกเห็นอยู่เห็นไปค้นหาใน Google มาที่เที่ยวภูเก็ต
เออเออใช่
ปุ๋ยชัว เอ็ด
เราจะไปสวยมาก
บอกว่าใส่
โอ้ย วอแหวน
ถ่ายรูป
สวยมากเลย
แลนด์มาร์คของภูเก็ตจะได้รู้ว่าเรามาภูเก็ตแล้วเด้อ เดี๋ยวเราไปขายเลข เขาลัง
ทำอะไรกันอ่ะ
จุดชมวิวเขาลัง
สวยไหม เริ่มสวยแล้วของน้องนะ
อือฮึ
รอเรือ
แต่ยังไงของนั้นก็สวยกว่าอยู่ดี
ไม่ กูไม่ปล่อย
สระอิใส่วอแหวนได้ไหมลูก
งานไฟอันเนี้ยที่มันต้องสวยนะ
เฮ้ยกลัวเหม็นไง
แต่ยิงซีมาไม่ทัน
นี่ไงวอแหวน
เฮ้ย
ไฟสวยมากไฟเยอะมาก ถ่ายรูปสวย
รู้ไหมมันรู้สึกยังไง
จัดงานอลังมากที่สุดถ้ามีทหารอะมันเยอะมาก
เหมือนแบบ อยู่ป.6 แล้ว
ถ้าหนู
โอ้โห
มันก่อน
และได้
มัน
และใช้ปากกา
ใช่ไหม
และเขียนชื่อ ใบงานเดิม
หัดเขียนปากกานั่นแหละดีแล้ว
รู้ไหมที่
แม่
เนี่ยไปดู
ครับ
นี่มันมีน
ดีสภาพนี้นะ
สระอิใส่วอแหวนลูก
ก่อน
โอเคเรารอน้องกรนั้น
นี่เหรอ
เข้าไปใน
ครับ
เสร็จแล้ว
เมือง เมืองเก่า
มันเขียนหมายเลข
โอ้ยโย
เฮ้ย
เขียนชื่อต่อ
เนี่ยดินสอ แต่ถ้าชมวิวคือโลก
อะไร ทำอะไร
ถ่ายรูป
ไทย
ชมวิว
คิดไม่นี่ของอานนท์
ครับ
มันสวย
เอ้ยสวยมากเลย
ทำไมหมายเลข มันสวยมากเลย
ครับอนุเลขที่ห้าเหรอ อ่ะน้องกรณ์เขียนครับพี่อนุน
น้องกรหมายเลขที่เท่าไหร่
น่าจะ 10มั้ง
เอา
10 ร้อย
อานนท์ขำอ่ะ
แล้วก็ขับ
ขำมาก
แล้วก็ที่กูขับ
เขียนให้มันเสร็จ
อะไรเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
รอเรือจะไป
รอเรือ
ไหนขอดู
สระอีครับ สุดท้าย
อะไร
แล้วก็ตึง องค์กรได้พี่สาม ก่อนได้พี่สาม
ตอนนี้พี่นำโดอยู่
องค์กรได้พี่สาม เต็ม